สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้เจ๊จะมาทำผัดผักบุ้งใส่หมูสับค่ะ มาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ มีผักบุ้ง1กำใหญ่ อันนี้เจ๊ซื้อมา ส่วนมากบางร้านก็จะให้เยอะบางร้านก็จะให้น้อยนะคะ ผักบุ้ง10 บาทเนี่ย ก็เลยลองมาชั่งดูก็จะได้ประมาณ250 กรัม จะได้รู้ไว้นะคะว่าเดี๋ยวมันบางเจ้าได้น้อยบางเจ้าได้เยอะรสชาติมันก็จะไม่เหมือนกัน หมูสับ120 กรัม พริกเม็ดใหญ่ พริกจินดา เม็ดใหญ่เลย 8 เม็ดค่ะ กระเทียม 15 กีบ แล้วก็มาดูเครื่องปรุงค่ะ มีน้ำมันพืช น้ำมันหอย เต้าเจี้ยว ซอสปรุงรสฝาเขียว ผงปรุงรส น้ำตาลทราย น้ำ มาทำกันเลยค่ะ ตำกระเทียมค่ะ เม็ดใหญ่ สับซะหน่อย พริก ส่วนผสมของน้ำปรุงรสนะคะ จะมีน้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะ เต้าเจี้ยว 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ล้นนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ รสดี ผงปรุงรสนิดหน่อย ประมาณครึ่งช้อนชา น้ำสัก2 ช้อนโต๊ะนะคะ ได้ละค่ะ โอเคไปผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย กระทะร้อนแล้วนะคะ ใส่พริกกระเทียมลงไป คนให้หอม ไฟแรงนะคะ เสร็จแล้วใส่หมู ลงไปผัดพอสุก พอหมูสุกแล้วใส่ผักบุ้ง ไปร้อนๆลงไปเลย ใส่น้ำปรุงรสที่เราทำไว้ ราดลงไปเลยค่ะ คน พอผักสลด พอผักสลดก็รีบเอาขึ้นเลยนะคะ ปิดไฟค่ะ โอเค ไปจัดจานกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ผัดผักบุ้งโอ้ย สีสันสดใสสีเขียว ตัดพริกแดงๆ มีหมูสับ ผัดกำลังพอดีนะคะ ผักไม่เหี่ยวจนเกินไป เวลาเคี้ยวจะได้รสชาติอร่อยกรุบกรับกรุบกรับนะคะ เรียบร้อยค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เจี๊ยบนะคะ แล้วเดี๋ยวเจี๊ยบจะหาเมนูอร่อยๆที่เจี๊ยบทำประจำมาให้ชมกันอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดผักบุ้ง เมนูยามเช้าของเจี๊ยบค่ะ เดี๋ยวจะไปเจียวไข่เพิ่ม ทานกับข้าวต้ม อร่อยแซ่บมากค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ